เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีสไตล์รีสอร์ทท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ เป็นบ้านพักครับถ้าเป็นบ้านพักก็โอเคเลยเอาไว้อยู่อาศัยก็เหมาะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้รีสอร์ทเนื้อที่กว้างขวางครับถึงหนึ่งร้อยตารางวา ตัวบ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับมีพื้นที่ไว้นั่งเล่นด้วยนะครับ มีลานกว้างหน้าบ้านปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วก็มีสวนที่เป็นสนามหญ้า ครับบรรยากาศดีครับสไตล์รีสอร์ทเลยเหมาะทำบ้านพักตากอากาศครับ มีหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงครับแถมแอร์ให้สามตัวเลยครับตัวบ้านสภาพดีสะอาด การเดินทางก็สะดวกนะครับใกล้เซเว่นใกล้ปตท.บิ๊กซีสนามกอล์ฟโรงแรมร้านอาหารบริเวณนี้ยังเหลืออีกเยอะครับสามารถพัฒนาต่อเติมขยายจัดสวนเพิ่มได้ครับมีที่เหลือๆเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาเลยนะครับ หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดมีครบเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานพร้อมครับ ห้องน้ำสะอาดกว้าง มีพื้นที่เหลือๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆครับภายในภายนอก แปลงนี้อยู่ปากช่องนะครับปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาครับ อยู่ที่เขาใหญ่คลองเดื่อนะครับ ห้องน้ำครับกว้างตกแต่งอย่างดีแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อย สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับยังมีพื้นที่เหลือๆไว้จัดสวนหย่อมได้อีก ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากติดตามฝากถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ